เล็งให้ดีรับซื้อแบงค์100 บาทด้านหลังเป็นรูปรัชกาลที่ 5 เลิกทาสแบบนี้จ่ายสดทันทีใบละ 10,000 บาทใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะจ๊ะ กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับนี่คือรายการชี้ทางรวยนะครับเป็นรายการที่จะให้สาระความรู้และจะพาให้ทุกคนร่ำรวยกันได้เพียงแค่เงินอยู่ในกระเป๋าคุณครับนี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9 แบบที่ 15 ครับพี่ๆดูนะใครมีธนบัตร100 บาทที่ลักษณะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือธนบัตร100 บาทครับด้านหลังเป็นรูปรัชกาลที่ 5 พ่อหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงเลิกทาสครับใครที่มีแบงค์100 บาทแบบนี้แล้วอยากจะนำมาขายผมพลิกหลังดูครับหากของคุณเป็นรูปรัชกาลที่ 5 ทรงเลิกทาสแบบนี้ดูนะครับดูนะครับทรงเลิกทาสแบบนี้ผมรับซื้อนะครับใบละ 10,000 บาทแต่ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นนะครับใครที่มีแบงค์100 บาทรัชกาลที่ 5 รุ่นนี้อยู่ในบ้านพี่ๆจ๋ารบกวนกดเลข 1 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับรบกวนกดเลข 1 แล้วหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีแล้วคุณอยากจะขายสามารถแอดไลน์ ID นะครับแล้วส่งรูปของท่านมาประเมินราคาไม่ว่าคุณจะมีพระบูชาแบบนี้ครับหรือว่าจะมีพระเครื่องเป็นองค์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่หรือว่าจะเป็นพระจำนวนเยอะๆแบบนี้ผมยินดีรับเช่าและบริการรับซื้อถึงที่บ้านท่านใดมีพระเครื่องนะครับแล้วอยากจะขายดูมุมด้านล่างซ้ายมือนะครับจะมี Line ID ไว้ให้ทุกคนแอดไลน์กันเข้ามาได้นะฮะแอดไลน์กันเข้ามาส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมา มีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคาเราขอกราบประทานอภัยครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะตอบกลับเฉพาะของที่มีราคาเท่านั้นนะครับอ่ะดูครับนี่คือธนบัตร100 บาทใครมีเตรียมตัวนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกันเดี๋ยวผมมีอย่างอื่นมาให้ดูก่อนแต่อย่าลืมนะครับใครที่มีเหรียญ1 บาทแบบนี้นี่เห็นไหมนี่คือเหรียญ1 บาทอะไรเอ่ยนี่คือเหรียญ1 บาท ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 ครับพี่ๆน้องๆของผมหลายๆท่าน หรือจะเกือบทุกบ้านเลยก็เป็นได้มีเหรียญ1 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้าน แต่หลายๆท่านนะที่นี้ครับไม่เคยสังเกตจริงๆว่าไอเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินของเราเนี่ย บางเหรียญขายได้อันละแสนเลยนะคุณเชื่อไหม บางเหรียญขายได้อันละ50,000คุณเชื่อไหม บางเหรียญขายได้เหรียญละหมื่นคุณเชื่อไหม แต่ถ้าเกิดเหรียญ EP นี้เนี่ยที่กำลังให้ดูเนี่ยสภาพใหม่ๆรับซื้อเหรียญละ 5,000 นะ ใหม่ 5,000 เก่าเหรียญละ 500 ถึง 1,000 ครับเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 นะครับใครมีแล้วอยากจะขายคุณฟังน้องเลยคุณฟังน้องเลยมีแล้วอยากจะขายหยิบเหรียญ1บาทของท่านขึ้นมาแล้วท่านจับแบบนี้ครับ หยิบเหรียญ1บาทตราแผ่นดินของท่านขึ้นมาแล้วท่านจับแบบนี้แล้วท่านหมุนแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับท่านหยิบขึ้นมาแล้วท่านจับแล้วท่านหมุนแบบนี้ เรารับซื้อเหรียญของคุณแน่นอน ในราคา 3,000 บาท หากสวย 100% เลยอันละ 5,000 บาท ต่อ1เหรียญย้ำนะครับต่อ1เหรียญใครที่ดูอยู่ณขณะนี้มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ครับอ่ะเพื่อนๆพี่ดูดินี่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้ครับมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ลองหมุนดูครับหากคุณพบเจอแล้วเป็นแบบที่ผมกำลังตามหานำมาขายผมได้ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะคุณจ๋า FC จ๋าคุณเคยใช้เหรียญบาทกันหรือเปล่า คุณเคยใช้เหรียญบาทกันหรือเปล่านี่คือเหรียญบาท1บาทรัชกาลที่10รุ่นใหม่ปัจจุบันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับพี่ๆดูนะเหรียญแบบเนี้ยรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึงเหรียญละหมื่นนะ รับซื้อเหรียญละ 3,000 บาท ถึงเหรียญละ 10,000 บาท ดูให้ดีนะครับเราหยิบเหรียญ1บาทของเราขึ้นมาดูอ่ะเรามาดูเหรียญแรกก่อน เรามาดูเหรียญแรกก่อนอ่ะทุกคนดูครับทุกคนดูครับอ่ะนี่ฮะใครมีเหรียญ1บาทอ่ะพี่จ๋า กราบละใครมีเหรียญ1บาทรบกวนกดเลข9ครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยคู่นี้ ซื้อมา2เหรียญ 4,000 ครับ ซื้อมาคู่นี้2เหรียญ 4,000 บาท กี่เท่าอ่ะ 2,000 เท่า1เหรียญ 2,000 ครับเนื่องจากสภาพผ่านการใช้ฮะเรามาดูครับดูนะครับหากคุณพบเจอเหรียญ1บาทรัชกาลที่10แล้วเป็นแบบนี้คุณพลิกดูครับ เห็นอะไรไหมดูนะครับนี่ฝั่งก้อยนะนี่ฝั่งด้านก้อยนะครับคุณดูนะครับนี่คือฝั่งทางด้านก้อยนะครับคุณดูครับ เห็นป่ะแล้วเรามาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งพระเศียรคุณดูนะครับเหรียญพวกนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เหรียญพวกนี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา1บาทแบบนี้ดูนะครับเหรียญละ 3,000 เพื่อนๆพี่ๆดูนะผมจะสอนทริค วิธีการดูเผื่อหลายๆท่านที่อยากจะสะสมหยิบเหรียญ1บาทขึ้นมาครับหากคุณพบเจอเหรียญแบบนี้และอยากจะรู้ว่าเฮ้ย มันเอาไปเจียได้หรือเปล่ามันเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่าและระมัดระวังนะครับตอนนี้นะมีการทำปลอมและลอกเลียนแบบ ออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆใครมี ลองดูตรงนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะอันดับแรกของเหรียญ1บาทที่ปั๊มด้านเดียวไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาอะไรก็แล้วแต่ดูตรงนี้ครับจุดที่1ฮะ พื้นผิว จุดที่1ทุกคนดูตรงนี้ครับพื้นผิวตรงนี้ เห็นไหมพื้นผิวจะต้องไม่มีร่องรอยการเจีย ดูนะครับพื้นผิวตรงนี้จะต้องไม่มีร่องรอยการเจียแล้วทิกอีกหนึ่งอย่าง ดูนะครับเก๊ทำไม่ได้ เก๊ทำไม่ได้ใครเห็นตรงนี้แล้วพิมพ์บอกผมหน่อย นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะใครเห็นแล้วนะพิมพ์เห็นแล้วครับ เห็นขอบที่ตั้งเป็นสันๆไหม เห็นขอบที่ตั้งเป็นสันๆไหมครับเห็นไหมครับ เห็นป่ะทั้งเกือบทั้งเหรียญเลยเห็นป่ะนี่คือจุดบ่งบอก ของเหรียญปั๊มด้านเดียวใครดูอยู่นะขณะนี้ แล้วมีไอเหรียญบาทแบบเนี้ยอย่านำไปใช้นะครับอย่าคิดว่าเป็นของปลอมโดยเด็ดขาด1บาทแบบนี้อาจจะแปรเปลี่ยน ฟังให้ดีนะ1บาทแบบนี้อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นอันละ 2,000 ครับ เป็นเหรียญละ 2,000 บาทใครมีแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆลองติดต่อน้องมานะครับเหรียญ1บาทด้านเดียวเหรียญ1บาท2ด้านหรือว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่มันปั๊มด้านเดียวนะครับหรือว่าปั๊ม2ด้านคุณหยิบเหรียญพวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วลองติดต่อผมมาดูเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีนะครับแล้วพบเจอไอ้เหรียญ1บาทแบบนี้และสามารถนำมาขายผมได้ในราคาเหรียญละ 3,000 ครับอันต่อไปครับอันต่อไปฮะเรามาดูนี่ครับอันต่อไปเหรียญ1บาทอันละหมื่นนะ เหรียญ1บาท อันละหมื่น ดูครับ ดูครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่10เหรียญ1บาทหมุนเวียนครับแต่เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้นะเราดูด้านนี้เราก็เห็นความแตกต่างแล้วเพื่อนๆพี่ๆดูดิ มีลักษณะขอบปิ้นเนื้อเกินบนเหรียญ เห็นไหมครับมีลักษณะขอบปิ้นเนื้อเกินบนเหรียญใครมีเหรียญ1บาทแล้วปิ้นแบบนี้พลิกหลังดูครับ หากหลังคุณเป็นแบบนี้ นี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบหลังแบบเขาเรียกว่าเหรียญหลังแบบครับ1เหรียญแบบนี้สวยเลยอันละหมื่น เหรียญแบบนี้ครับ สวยเลย คุณติดต่อผมมาได้ เหรียญละ 10,000 บาท เรายินดีรับซื้อจริงแล้วจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านเมื่อคุณมีเหรียญเก่าแบบนี้เหรียญแปลกๆเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับ พระเครื่องพระบูชานี่พระบูชาเป็นแบบนี้ พระบูชาเป็นแบบนี้ พระเครื่อง แบงค์เก่านะครับ หรือว่าจะเป็นกระเพาะปลาเก่าของเก่าเครื่องเงินน่ะเพื่อนๆพี่ๆดู เครื่องเงินนะครับ กาน้ำชาของเก่าแบบที่อยู่ตามตู้ของท่านเนี่ย ใครมีแล้วอยากจะขายก็ลองติดต่อเรามา ใครมีอยากจะขายก็ลองติดต่อเรามาครับ อันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญอะไรเอ่ยท่านแน่นดูนะครับ นี่คือเหรียญ25 สตางค์ นี่คือเหรียญ25 สตางค์รัชกาลที่ 9 เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ ฟังให้ดีครับ บอกเลยว่า1เหรียญแบบนี้รับซื้อเหรียญละ500ครับ25 สตางค์แบบนี้ รับซื้อเหรียญละ500 บาท ใครที่มี ติดต่อเรามาได้ ใครที่มีติดต่อเรามาได้นะครับ1เหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอน500วิธีดูครับ วิธีสังเกต เหรียญ25 สตางค์เหรียญนี้ นะครับเหรียญ25 สตางค์เหรียญนี้ ดูนะครับผมหมุนให้ทุกท่านดูแล้วเห็นยัง เห็นหรือยังมีใครเห็นหรือยัง ดูนะครับเหรียญ25 สตางค์เหรียญนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วหยิบขึ้นมาแล้วคุณหมุนแบบนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆฮะเห็นป่ะ หากเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้อันละ500ครับ ราคาหลายเท่าเลยคุณเห็นป่ะราคาพุ่งหลายเท่าเลยคุณหยิบเหรียญของคุณขึ้นมาดูเถอะครับ เพราะเหรียญที่ผมเอามาให้ทุกคนดูมันเป็นเหรียญที่หายากจริงๆมาอย่าลืมนะครับมีเหรียญแบบนี้นึกถึงผมครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับอ่ะเรามาดูอันนี้กันเรามาดูอันนี้กันครับนี่คือธนบัตร100 บาทครับ นี่คือธนบัตร100 บาท รัชกาลที่ 9ด้านหลังพ่อหลวงรัชกาลที่ 5ทรงเลิกทาสเห็นไหม ด้านหลังพ่อหลวงรัชกาลที่ 5ทรงเลิกทาสนะครับดูครับจุดตรงนี้ฮะดูครับดูนะครับดูนะครับ ให้ดูนะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ฟังเลย ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ฟังเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ100 บาทแบบนี้ ดูนะครับด้านหลังจะเขียนแบบนี้ ด้านหลังจะเขียนตรงนี้ครับประเพณีเลิกทาสที่มีอยู่ในพระราชอาณาจักรสยามนะครับดูครับอ่านตามนี้เลยฮะอ่านตามนี้เลยครับดูนะครับเป็นวิธีการทำสารกรรมขายตัวด้วยความสมัครใจมิใช่ทาสหรือเชลยอ่ะทุกคนดูนะครับ มิใช่ทาสที่เป็นการกดขี่อย่างร้ายแรงนะครับดูนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆอ่านเดี๋ยวขอใส่แว่นแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เป็นเครื่องกีดขวางความเจริญประโยชน์และสุขสำราญของมหาชนอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการเลิกทอนอย่าให้ประเพณีเลิกทาสภายในอย่าให้มีประเพณีทาสภายในราชอาณาจักรนี้กรุงสยามจึงจะมีความสมบูรณ์และเท่าทันประเทศอื่น พระบรมราชโองการพระสมเด็จจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 หยิบธนบัตรของท่านขึ้นมาครับ แล้วดูครับเมื่อทุกคนพลิกหลังออกมา ธนบัตรรุ่นนี้ ธนบัตรแบบนี้พบเจอ ได้ในธนบัตรที่เป็นด้านหลังเป็นรูปนี้ครับ ด้านหลังเป็นรูปนี้พบเจอเยอะที่สุด ด้านหลังเป็นรูปนี้พบเจอเยอะที่สุด นะครับ1ใบฟังให้ดีนะ1ใบประกาศรับซื้อใบละ10,000เรามาดูที่ด้านหน้ากันครับเรามาดูที่ด้านหน้านะดูนะครับค่อยๆดูนะ คุณจะเห็นความแตกต่างทันที คุณจะเห็นความแตกต่างทันที1นับ2นับ3ไป เห็นไหมครับเห็นอะไรไหมฮะมิใช่มายากลแต่อย่างใด มิใช่มายากลแต่อย่างใดเห็นไหมครับรูปของพระบาทสมเด็จพ่อหลวงรัชกาลที่ 9หายไปเห็นไหมหายไปซึ่งธนบัตรเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับซึ่งธนบัตรแบบนี้เห็นป่ะลวดลายต่างๆของธนบัตรยังอยู่ครบและธนบัตรใบนี้ครับเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้งานมาเห็นไหมเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้งานมาจึงเป็นเครื่องยืนยันกับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านได้เป็นอย่างดีว่าแบงค์100 บาทใบนี้มันมีหลุดเล็ดลอดมาแต่เวลาทุกคนที่ได้ธนบัตรใบนี้ไปแล้วจะไปใช้ มันใช้ยังไง พับสิ พับแบบนี้สิแล้วเอาไปใช้แบบนี้เพราะถ้าเกิดหลายๆท่านที่ไม่ได้ดูคลิปเราแล้วเห็นว่าธนบัตรมันเป็นแบบนี้ กลัวคิดว่าจะเป็นธนบัตรปลอมหรือเปล่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าพบเจอธนบัตรแปลกๆแบบนี้แล้วเก็บไว้ให้เรา เราคงคิดว่าโหแม่งใช้ไม่ได้หรอกพอเก็บไว้คงเป็นธนบัตรใช้ไม่ได้หรอกทิ้งถังขยะก็มี เอาไปใช้ก็มีแต่เพื่อนๆพี่ๆดูดิ ใหม่ๆแบบนี้ก็มีเห็นป่ะ สภาพใหม่ๆซิงแบบนี้ก็มีใครมีแล้วอยากจะขายติดต่อผมมาครับนะครับดูนะฮะอย่าลืมนะครับขอฝากหนึ่งเรื่องนะครับขอฝากหนึ่งเรื่องนะครับหลายๆท่านมีฮะตั้งแต่ที่ดูคลิปเราไปครับมีเหรียญจีนนี่คือเหรียญจีน1 ดอลลาร์กับเหรียญท่านนายพลหยวนซื้อไข่ เหรียญจีนกับเหรียญต่างประเทศแบบนี้ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับรับซื้อเหรียญละ 4,000 บาทถึงเหรียญละ 500,000 บาท อย่าบินอย่าขัดอย่าล้างอย่าเช็ดอย่าถูดำดำมายังไงให้มาสภาพแบบนั้นครับอย่าเช็ดอย่าล้างอย่าถูโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้คุณค่าของเหรียญนั้นเสียลงไปหากคุณพบเจอแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายสามารถแอดไลน์ ID ได้ตามหน้าจอครับตามมุมล่างเลยแล้วส่งมาประเมินราคาบางท่าน อยู่ตามต่างจังหวัดถามว่าคุณแบงค์ อยากจะขายของพวกนี้ จะต้องทำอย่างไรลองแอดไลน์และส่งมาประเมินราคาครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยรับไลน์ของท่านนะฮะวันหนึ่งมีคนแอดไลน์แล้วส่งมาเนี่ยวันหนึ่งเกิน 50,000 ไลน์เข้าไปแล้วครับวันหนึ่งเกิน 50,000 ไลน์เข้าไปแล้วหวังว่าพี่น้อง FC หลายๆท่านคงจะเข้าใจตอบกลับเฉพาะ ของที่มีราคาเท่านั้นนะครับตอบกลับเฉพาะของที่มีราคาเท่านั้นนี่ผมให้ดูนี่คือพระเลี่ยมทองครับ นี่คือพระเลี่ยมทองและอย่างที่ผมบอกนะครับบ้านใดมีพระเลี่ยมทองบ้านใดมีพระทองคำ ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนะครับหลายๆท่านมีพระเก่าไม่รู้จะนำไปขายที่ไหน ติดต่อเรามาครับเรายินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฮะเนี่ยอย่างเงี้ยร้านทองเนี่ยจะตีให้แค่ราคาของทองและตีให้ต่ำมากนะครับดูครับพระ80 ปีกรมตำรวจแบบนี้นะครับเฉพาะองค์พระเนื้อเงินเนี่ย องค์หนึ่งสวยๆเส้นคอชัดๆ10,000 กว่าบาทนะ เส้นคอชัดๆสวยๆกล่องครบ10,000 กว่าบาททองคำองค์ละแสน 200,000นะครับ องค์ละ100,000 ถึง 200,000 บาทใครมีพระแบบนี้หรือว่าจะมีหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับหรือว่าจะมีเหรียญหลวงปู่ทวด เต่าหลวงปู่หลิวนะครับเต่าหลวงปู่หลิวหรือว่าจะเป็นพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับย่อยๆแบบนี้ ผมก็รับเช่า ย่อยๆแบบนี้ผมก็รับเช่าครับหลวงปู่ทวดเนี่ยรับทุกเนื้อเลยนะนี่อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านปี24แบบนี้ก็รับนะครับอ่ะนี่อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับรับเช่าพระทุกวันนะ รับเช่าพระทุกชิ้นใครมีพระเครื่องนะครับอ่ะเพื่อนๆพี่ดูตามรูปนะครับไม่ว่าคุณจะมีพระเก่าพระใหม่พระย่อย พระหลักร้อยพระหลักล้าน นึกถึงเราครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยรับเช่าหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญหนึ่งหลักร้อยครับหลวงพ่อคุณรุ่นรับเสด็จครับเหรียญหนึ่งหลักร้อยบาทผมก็รับนะครับนี่พระคำข้าวครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับองค์ละหลักร้อยฮะ แบบนี้ก็รับเช่าองค์ละเป็นล้าน เราก็รับเช่าใครมีก็ลองติดต่อมาเนี่ยอย่างเงี้ยจิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยพี่ดูนะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยคือพระสมเด็จพระคะแนนครับ100 ปีวัดระฆังแบบเนี้ยองค์หนึ่งก็หลักหมื่นแล้วพี่ใครมีแล้วอยากจะขายก็ลองติดต่อมานะครับใครมีนะครับพระเครื่องแล้วอยากจะขายก็ลองติดต่อมาเรามาให้ดูอันนี้หนึ่งทีนะครับอย่าลืมนะครับธนบัตร100 บาทแบบนี้หากปั๊มด้านเดียวแบบนี้หรือว่าพิมพ์ไม่ติดแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเก่าๆใบหนึ่งหลักพันนะครับใหม่ๆใบละหลักหมื่นนะ ใหม่ๆใบละ10,000 บาทใครมีเนี่ยเก่าๆเนี่ยใช้ไหมล่ะ มันผ่านการใช้มาเห็นไหมแบบเนี้ยใหม่ๆใบละหมื่น เก่าๆแบบเนี้ยใบหลักพันใครมีแล้วอยากจะขายติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญอีกหนึ่งรอบก่อนจะจากกันไปครับย้ำนะศึกษากันให้ดีศึกษากันให้ดีครับเรามาดูเหรียญ1 บาทครับนี่คือเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วครับ นี่คือเหรียญ1 บาท วัดพระแก้ว ปีพ.ศ. 2525 ดูนะครับเมื่อคุณหยิบเหรียญ1 บาทของคุณขึ้นมาแล้วของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 4,000 ครับ ผมรับซื้อเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วแบบนี้เหรียญละ 4,000 บาท สังเกตยังไงคุณแบงค์ดูนะครับหากคุณมีเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วปี25ดูนะครับ ปีพ.ศ. 2525พลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านครับ ดูนะฮะหากของคุณเป็นเหรียญ1 บาทแล้วเป็นเหรียญ1 บาทบล็อกนี้ แล้วเป็นเหรียญ1 บาทบล็อกนี้ใครที่ดู แล้วอยากจะขายติดต่อเรามาครับดูครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ดูนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเดชตัวดอเด็กตัวนี้ครับเตรียม capture นะครับใคร capture แล้วกดเลข1นะฮะเตรียม capture ครับ ดูนะครับหากคำว่าเดชตัวเดดอเด็กหัวเล็กแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับเหรียญละ 4,000 นะย้ำนะครับรับซื้อสภาพใหม่เหรียญละ 4,000 เก่าๆเหรียญละ 1,000 1,500 ดูนะครับเก่าๆแบบนี้ตัวดอเด็กเหมือนกันเลยเห็นไหมเดี๋ยวเปรียบเทียบไปดู เห็นไหมดูที่คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตัวดอเด็กเหมือนกันป่ะ ตัวดอเด็กเหมือนกันหากใครพบเจอเหรียญแบบนี้ แล้วอยากจะนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสดที่เราสามารถติดต่อเรามาได้ครับเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วแบบนี้อันละ 4,000 บาทย้ำเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วแบบนี้อันละ 4,000 บาทใครมีอยากจะขายอยากจะรับเงินสดติดต่อเรามานะครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับย้ำอยู่เกือบทุกคลิปนะครับนี่คือเหรียญ5 บาท สุดยอดหายากลำดับที่1นะครับสุดยอดหายากลำดับที่1ของเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9ดูนะครับหยิบเหรียญ5 บาทขึ้นมาแล้วดูที่ปีตรงนี้ฮะ ดูที่ปีพศครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศตามนี้คือปีพศ 2540 เห็นไหมครับดูนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้คือปีพศ 2540 แพงแค่ปีเดียว50ก็ไม่รับ4 41ก็ไม่รับ39ก็ไม่รับ31ก็ไม่รับ มีราคาแค่ปี40และปี46เท่านั้น ย้ำนะครับมีราคาแค่ปี40และปี46เท่านั้นปีอื่นไม่รับซื้อนะครับปี40เท่านั้นครับใครรู้แล้วครับ FC จ๋าที่ดูอยู่นะครับที่ดูอยู่ณขณะนี้อยากมีของแบบนี้นะครับดูนะครับปี40แบบนี้นำมาขายเราได้ ในราคา ย้ำนะในราคา 4,000 ถึงเหรียญละหมื่น หลายหลายท่านนำมาขายถึงที่ร้านครับหลายหลายท่านนำมาขายถึงที่ร้านใครมีก็ลองติดต่อมานะครับใครมีก็ลองติดต่อมาอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับทุกคนดูนี่ฮะอันดับต่อไปทุกคนเตรียมตัวนะครับอันดับต่อไปทุกคนเตรียมตัวดูนะครับ10 บาท อันละพัน10 บาทกาญจนาภิเษกปีพศ 2539 เหรียญละพันครับ เหรียญละ 1,000 บาท หาง่าย กว่าถูกหวยแล้วกันนะ หาง่ายกว่าถูกหวยแล้วกันนะ หลายหลายท่านเคยเล่นหวยครับคุณคิดว่าหวยแทงถูกยากไหม โคตรยากปีที่แล้วทั้งปีกินผมทั้งปีครับ แต่เหรียญนี้ผมซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูดิมันเยอะมากนี่เนี่ยซื้อมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยมันเยอะมากปะล่ะมันเยอะมากครับอยากจะให้ทุกคนหา อยากจะให้ทุกคนดูว่าไอเหรียญ10 บาทเนี่ย เมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับคุณดูนะเดี๋ยวแป๊บนะดูนะมันเป็นเหมือนกันหมดแหละแต่มันจะมีอันถูกอันแพงดูนี่ก่อนอันละ 1,000 แบบนี้อันละ 1,000 ครับ10 บาทกาญจนาหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับ เห็นไหมครับอันนี้พระเศียรเอียงเห็นป่ะมันยังไม่ตรงเห็นไหมพระเศียรเอียงแบบเนี้ยอันละพันดูนะครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยเอียงแบบนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยอันละพันถึงอันละ500ดูนะครับมีเลทราคาอยู่เขามีเลทราคาอยู่แต่ถ้าเกิดของทุกท่าน เป็นแบบหัวกลับแบบนี้เลยทุกคนเตรียมดูนะครับทุกคนเตรียมดูนะนี่หากทุกคนเป็นแบบนี้ หัวกลับเลย เห็นไหมหัวกลับแบบนี้เลยสภาพสวยๆนะครับเหรียญละ 3,000 ครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะฮะสวยๆคมๆแบบนี้เหรียญละ 3,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับต่อ1เหรียญนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้นะครับดูนะอันเนี้ยถ้าเป็นพระเศียรกลับเนี่ยสวยๆเหรียญละ 3,000 นะครับใครมีเหรียญพวกนี้หรือว่าของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถติดต่อแอดไลน์ ID ของเราเข้ามาได้แล้วส่งรูปเหรียญของท่านของท่านมาประเมินราคาได้เลยเพราะว่าของพวกนี้ มีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดและสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีครับ ใครมีแล้วอยากจะขายก็ลองเนี่ยเดินทางมาได้นะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะฮะนะครับ รับซื้อแบงก์เก่านะครับ รับซื้อเหรียญเก่านะครับ รับซื้อขันทองเหลือง ขันถมทอง กาน้ำชาครับ กาน้ำชาเก่านะครับ แจกันครับ โถครับ ใครมีแบบนี้ลองติดต่อเรามาเครื่องเงินครับ ไม่ว่าของคุณจะเป็นแบบนี้ เครื่องเงินชุดเชียนหมาก กระปุก หรือว่าจะเป็นกล่องแบบนี้ครับ เป็นกล่องเงิน เป็นเข็มขัดเงิน เป็นพระบูชาครับ พระบูชา พระเหรียญ พระเนื้อผง พระเนื้อชิน พระโบราณ ใครมีแล้วอยากจะขายก็ลองติดต่อ add ไลน์มาได้นะครับ นี่แบงค์ตัวอย่างนี่ให้เพื่อนๆดูแบงค์ตัวอย่างก่อนนะครับ ใครที่ดูตามหน้าจออยู่นะขณะนี้ดูที่แบงค์ตัวอย่างครับ นี่คือแบงค์ที่ระลึกแบบต่างๆ ที่ผมประกาศรับซื้อใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ใครมีแบงค์รุ่นนี้อยู่ที่บ้าน กดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย เพราะแบงค์รุ่นนี้ผลิตมากมายอย่างละหลายล้านใบครับ ดูให้ดีฮะ สังเกตดูให้ดีแล้วทำความรู้จักแบบที่ผมบอก ดูนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าแบงค์พวกนี้หรือว่าแบงค์ตัวอย่างมันจะต้องดูอย่างไร คุณไปกดดูคลิปย้อนดูคลิปผมหลายๆคลิปครับนะครับ มี EP ต่างๆไว้ให้มากมายนะครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย รับซื้อของเก่าทุกชนิดไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ